วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ เครื่องดูดฝุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Deerma กันครับ สวยหรูแล้วก็ดูดีขึ้นมากนะ ลุย โอ้ ตัวนี้ถือว่าดูดได้ดีมากๆนะครับ สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ เครื่องดูดฝุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Deerma กันครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลย Deerma VC ยี่สิบ Pro นั่นเอง เย้ สภาพกล่องอาจจะแบบเก่านิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับการรีวิวของเรานะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบกว่าจะมาถึงเนี่ยต้องฝ่าฟันนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแดนไกลจากประเทศจีนนะ เพื่อที่จะมาให้เรารีวิวกันมาในวันนี้นะครับ โอ้โห ก็ถือได้ว่าแบบมันสมบุกสมบันมากเลยอะดูกล่องนะฮะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับ โดยที่เจ้าตัวนี้นะครับไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นธรรมดาทั่วๆไปนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีม็อบนะครับสำหรับการถูพื้นใส่มาให้เราใช้งานพร้อมกันด้วยนะครับ ถือได้ว่าแบบใช้งานครั้งเดียวนะครับทำความสะอาดได้ทั้งดูดแล้วก็ถูเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าการใช้งานนะครับ แล้วก็ลักษณะการใช้งานต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ใช้งานดีหรือเปล่า ไปดูพร้อมกันเลยครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีนี่เลย ปรึ้งอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวแปรงนะครับในการต่ออะแดปเตอร์นะครับนี่ฮะเวลาที่เราจะดูดในซอกเล็กๆก็ใช้ตัวนี้แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะนี่ฮะแปรงพวก คีย์บอร์ดนะฮะคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรที่มันต้องใช้การขัดและแบบไม่อยากให้เป็นรอยนะ ก็ใช้แปรงตัวนี้นะครับในการปัดแล้วก็ดูดขึ้นมานั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็เป็นสีดำนะ ถัดมานะครับก็จะมีหม้อแปลงนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวหัวชาร์จไฟบ้านให้เรานะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถัดมานี่เลยจะเป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โห สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นออกดีไซน์สีน้ำเงินนะฮะสวยงามแบบนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้คือตัวเครื่องของเขานะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนี่เลยม็อบนะครับในการถูพื้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันประกอบยังไงอีกทีนึงนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีนี่ครับฟืด ปึ๊บโอ้โห สวยนะเนี่ยสีมันทำแบบมาได้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดกับน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีขอบทองแบบนี้นะ โอ้ผมว่าดีไซน์สวยงามมากนะครับ นี่อ่ะต่อมานะครับก็จะมี ตัวนี่ครับแปรงนะครับในการต่อกับท่อนะครับ เวลาที่ดูดตามพวกขอบเพดานหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผมอ่า แล้วก็สุดท้ายก็คือนี่เลย หัวดูดฝุ่นของเรานั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็สามารถที่จะหมุนได้นี่ซ้ายขวาอย่างนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นลงแบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ที่เจ้าตัว Deerma VC ยี่สิบ Pro นะฮะมีมาให้เรานั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะครับข้อแตกต่างเลยระหว่างเจ้าตัวนี้เนี่ยกับเจ้าตัว วี ซี ยี่สิบ Plus ตัวเก่านะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของดีไซน์สีสันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาเป็นสีน้ำเงินนะครับตัดขอบทองสีดำแบบนี้นะครับถือได้ว่าสวยหรูแล้วก็ดูดีขึ้นมากนะสำหรับผมนี่ผมถือว่าชอบมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะก็คือนอกจากจะเพิ่มนะครับในการถูบ้านมาให้เราพร้อมกับการดูดแล้วเนี่ยมันยังมีแรงดูดที่มากขึ้นด้วยนะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน พี เอ เลยนะครับถือได้ว่าแรงดูดเนี่ยเยอะมากกว่าเดิมเกือบเท่านึงเลยนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยแรงดูดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน พี เอ นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน พี เอ ถือได้ว่าแบบโอ้โหว้าวมากๆเลยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นานถึง ห้าสิบ นาทีเลยนะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับก็ใช้ระดับต่ำสุดนะครับอันนี้ที่เขา test มานะแล้วก็การชาร์จไฟเนี่ยชาร์จประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเวลาที่ชาร์จปุ๊บเนี่ยจะมีไฟตรงนี้นะครับสีน้ำเงินขึ้นค้างนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ step ด้วยกันนะครับผมโอเคแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องของเรานั่นเองนะครับเวลาที่เราใช้งานก็ทำการกดค้างไว้นะครับแล้วก็ปล่อยเปลี่ยนโหมดนะครับปรับระดับนี่ครับ มีด้วยกันทั้งหมดสองระดับนั่นเองนะครับผมตัวหัวนี้นะครับเวลาที่เราจะถอดออกมาล้างนะครับก็เหมือนเดิมครับไม่ยากนะครับแค่หมุนออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ไอ้เจ้าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปล้างนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะ โดยที่เวลาที่เราแกะเราก็แกะแบบนี้อีกทีนึงนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับอืมนี่นะครับเนี่ยเราสามารถเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปล้างน้ำนะฮะแล้วก็ตากให้แห้งได้นะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยนะเราสามารถที่จะล้างน้ำได้อย่างสบายๆเลยนะครับพอเวลาที่เราจะมาใช้งานใหม่เราก็ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้ามาได้เลยนี่นะฮะมันจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับนี่ ให้ไอตัวปลั๊กตรงนี้อยู่ตรงร่องแบบนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้ คราวนี้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็หมุนเห็นไหมมีล็อกตัวนี้กับตัวนี้แบบนี้นะครับ อืมแค่นี้ให้ดังก๊อกนะครับเนี่ยมีล็อกอยู่โอเคง่ายนิดเดียวเองนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับโดยที่แทงน้ำของเรานะครับเวลาที่เราจะใช้งานการเติมน้ำนะครับก็แค่เปิดฝาตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นน้ำยาที่ใช้สำหรับการดันพื้นนะครับไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือว่าตัวที่มันจะไปกัดพลาสติกอะไรพวกนี้สามารถใส่ได้นะครับต้องเป็นน้ำยาเฉพาะเครื่องใช้งานการดูดฝุ่นแบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนี่ฮะสวิตช์นะครับในการปล่อยน้ำหรือว่าหยุดนะครับเช่นเวลาที่เราต้องการถูเนี่ยเราก็นี่ฮะกดที่สวิตช์ตัวน้ำแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้น้ำออกก็กดแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าง่ายนิดเดียวเองส่วนผ้าตัวนี้ก็ปกติครับเป็นผ้าที่เราสามารถจะถอดเอาไปซักล้างได้นะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตีนตุ๊กแกติดธรรมดาเลยนะครับผม เวลาใส่ก็เล็งดีๆครับมันไม่มีตัวล็อกอะไรเลยนะครับเราก็เล็งดีๆจากด้านไหนสักด้านหนึ่งก็ได้ครับเช่นแบบนี้ อืมผมก็ใส่เข้าไปปึ๊บแบบนี้นะครับ อ่า แล้วผมก็จะดึงให้มันตึงๆนะเพื่อที่ว่าเราเวลาที่เราถูเนี่ย มันจะได้ถูได้อย่างสะดวกแล้วก็ดีนะครับนี่เราก็ติดเข้าไป อ่ะโอเคประมาณอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอเค ถัดมานะครับเจ้าตัวหัวดูดตัวนี้นะครับก็จะเป็นการดูดนะครับพร้อมกับการปั่นด้วยนะครับเวลาที่มันทำงานเนี่ยมันก็จะปั่นปั่นปั่นดูดฝุ่นเข้าไปให้เราด้วยนะครับผ่านช่องตัวนี้เห็นไหมเอ่ยนี่ช่องนี้นะครับวิธีการแกะนะครับของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็ทำการยกขึ้นมาแบบนี้นะครับฟึ๊บอ่าเอาตัวนี้ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็งัดออกมาแบบนี้ครับผมนี่ดึงออกมาเลยฟึ๊บ คราวนี้เราก็ยกตัวนี้นะครับออกมาแบบนี้ทีละข้างนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็แน่นอนตากให้แห้งก่อนนะแล้วค่อยนำกลับมาใช้งานใหม่นะครับผมอ่านี่ก็เป็นตัวแปลงในการดูดฝุ่นเข้ามาในตัวเครื่องดูดฝุ่นของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับ เวลาใส่กลับก็ใส่เข้าไปไปเลยแบบนี้นะครับฟึบ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่อย่างนี้ครับผม อ่าให้ดังก๊อกแบบนี้แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับก็ใส่เข้าไป ฟึบ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถอดล้างทำความสะอาดนะครับผมในการประกอบนะครับของเจ้าตัวเครื่องนี้ก็ทำได้อย่างง่ายๆนะครับสังเกตมันจะมีรูไฟแบบนี้นะครับเนี่ยสองรูแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวพวกด้ามเนี่ยตัวรูแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเสียบนะครับให้มันตรงกันได้เลยนะครับเช่นแบบนี้ครับเราก็เสียบไปเลย ฟึบฟึบอ่านี่นะครับ ให้ดังก๊อกแบบนี้นะครับเวลาเอาออกก็ดึงง่ายๆครับฟึบอย่างนี้นะครับมันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับอ่าจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกหัวนะฮะเอาหัวตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับก็ได้นะครับตัวนี้นะครับก็เอามาเสียบเข้ากับตัวล็อกของเขานะครับผมแบบนี้นะครับปึ๊กอ่าเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะว่าพอเปิดแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะหมุนหรือเปล่านะครับเรามาดูพร้อมกันเลย เห็นไหมตัวเครื่องก็ทำการหมุนนะครับเพื่อการเก็บฝุ่นให้เราด้วยนั่นเองนะครับนี่โหมดแรงสุดนะครับ หยุดฟึบอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัวม็อบนะฮะในการถูพื้นเนี่ยเราก็ทำการใส่เข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยครับเนี่ยฮะ ใส่ให้มันตรงล็อกนะครับแล้วก็กดเลยนะครับแค่นี้เองนะครับก็สามารถที่จะดูด้วยเสร็จแล้วก็ถูได้เลยนะครับเวลาเอาออกก็ง่ายๆครับแค่ดันออกนะ แค่นี้เองนะครับ ฟึบอ่าแค่นี้เองใช้งานง่ายเลยเวลาที่เราต้องการใช้งานจริงๆนะเราสังเกตเนี่ยตัวนี้เราใช้ขาเหยียบได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งใช้มือกดนะก็คือเวลาที่เราต้องการ ไม่ให้น้ำออกก็กดแบบนี้นะครับถ้าต้องการให้น้ำไหลก็กดแบบนี้นั่นเองอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองทำการดูดให้ดูนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันแรงขนาดไหนนะสามารถดูดเหรียญพวกนี้ขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้หัวต่อสั้นแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย ปึ๊บนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใช้หัวดูดอย่างนี้นะครับมาทำการดูดให้ดูนะครับอันดับแรกเลยครับก็คือเริ่มจาก step หนึ่งก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับดูดเข้าไหม ได้ไหม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองถอดออกก่อนนะ ปึ๊บคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู แรงดูดระดับสองดีกว่าครับว่ามันจะทำง่ายขนาดไหนนะครับ อ่ะมาดูใหม่ครับปึ๊บ ฟึบคราวนี้นะครับแรงดูดระดับสองลุย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับ พอแรงดูดระดับสองนี่คือเหรียญห้านี่แบบปลิวตามลมเลยนะถ้าเกิดตัวช่องนี้มันใหญ่นะครับผมว่าเข้าได้สบายแหละเวลาที่ดูดปุ๊บเนี่ยมันชอบมาติดกลางลำมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเข้าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเข้าสบายเลยนะครับ ปึ๊บโอเคสำหรับการทดสอบกับเหรียญเนี่ยผมให้ผ่านเลยนะครับตัวนี้ถือว่าดูดได้ดีมากๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาอีก การทดสอบหนึ่งนะครับผมเป็นตัวข้าวสารนะครับ อาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาระดับแรกก่อนนะ ปื๊ดโอ้ ได้อยู่นะเนี่ย โอ้ นี่นี่ครับ ใครที่เคยซื้อนะครับ วี ซี ยี่สิบ พัทไปนะครับ แล้วชอบรูปทรงของมันนะแต่ว่าติดนะครับเรื่องของความดูดที่มันแรงดูดน้อยนะครับตอนนี้แหละตัวโปรเนี่ยนะครับจะมาตอกย้ำความสำเร็จนะครับว่าเฮ้ยมันดูดดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ๆแบบนี้ที่สวยงามมากขึ้นนะครับตอบโจทย์มากๆเลยนะเอาแบบเลเวล สองดูนะครับตัวนี้สามารถปรับความแรงได้สองระดับเท่านั้นนะ ก็คือระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองนะครับแบบนี้ ลองดูว่าระดับที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับปุ๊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 บ ปืดโอ้โห ไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยอ่ะ โอ้โหนี่ฮะก็ถือได้ว่าดูดได้อย่างสบายๆเลยนะนี่ฮะตัวข้าวของเราก็เข้ามาอย่างง่ายดายแบบนี้เลยนะครับ
เอออย่างเงี้ยดูว้าวกว่า
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นพร้อมกับมีฟังก์ชันการถูพื้นภายในตัวเหมือนกับพวกหุ่นยนต์ robot เลยนะครับเจ้าตัว วี ซี ยี่สิบ Pro ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับที่เปลี่ยนโฉมนะเรื่องของสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแตกต่างจากรุ่นเดิมที่เป็นสีขาวเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับและที่สำคัญเนี่ยเพิ่มแรงดูดขึ้นมานะครับให้แรงดูดเนี่ยแรงมากขึ้นนะครับมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือของเก่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพัน พี เอ เท่านั้นนะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน พี เอ เลยนะครับถือได้ว่าแบบเพิ่มเข้ามาแบบเยอะมากๆเลยรวมถึงนะครับมีระบบการจัดการพลังงานที่ดีมากขึ้นนะครับสามารถที่จะใช้งานนะครับแบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยการชาร์จชาร์จเพียง สาม ชั่วโมงนะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับประมาณ ห้าสิบ นาทีเลยนะครับถ้าเกิดเราเปิดโหมดเบอร์หนึ่งเริ่มต้นนะครับก็สามารถช่วยยืดระยะเวลาในการทำความสะอาดบ้านของเราเนี่ยได้อย่างดีเลยนะรวมถึงการชาร์จเนี่ยก็ถือได้ว่าชาร์จได้ค่อนข้างเร็วนะครับเพียงแค่ สาม ชั่วโมงก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วนะครับแต่มีข้อแนะนำอยู่นิดนึงนะครับก็คือเวลาที่เราใช้งานแล้วเนี่ยเครื่องมันจะมีความร้อนนะครับเราไม่ควรที่จะชาร์จไฟเลยนะเดี๋ยวนั้นนะควรที่จะปล่อยนะครับ warm เครื่องเนี่ยให้เครื่องมันลดความร้อนลงก่อนแล้วถึงค่อยทำการชาร์จไฟนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำของเครื่องดูดฝุ่นทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะยังไงลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับกับเทคนิคแบบนี้นะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่พ่อบ้านอย่างเราๆเนี่ยควรที่จะต้องแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์ได้ยังไงนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่นะฮะตัวไม้ม็อบสำหรับการถูพื้นนั่นเองนะครับตัวม็อบเนี่ยก็คือเวลาที่เราดูดปื๊ดไปเนี่ยปกติเราก็ต้องพอดูดเสร็จทั่วบ้านใช่ไหมเราต้องไปนั่งเอาน้ำนะฮะยกมาถูฟึบฟึบฟึบทำแบบนี้ไอ้ถังปั่นใช่ไหมแล้วก็ถูใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยพอคุณดูดเสร็จใช่ไหมคุณใส่ตัวนี้ไปพร้อมกับการดูดใช่ไหมดูดฟึบนะครับข้างหน้าข้างหลังเนี่ยก็ทำการถูไปให้เราภายในตัวด้วยนะครับก็โอ้โหสะดวกสบายลดระยะเวลาในการทำความสะอาดบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนี่ผมแนะนำเลยว่าใครที่เป็นพ่อบ้านอย่างผมนะ ต้องการเวลาไปดูลูกใช่ไหมเล่นเกมหรือว่าจะเป็นการล้างรถต่างๆเนี่ยพอมีตัวเนี้ยช่วยเข้าไปนะครับคุณจะประหยัดเวลาในการทำความสะอาดบ้านได้อีกเยอะเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับทั้งหมดที่ผมบอกมาเนี่ยเพิ่มทั้งพลังดูดนะครับดีไซน์ใหม่มีตัวไม้ม็อบสำหรับการถูพวกนี้เนี่ยทั้งหมดนี้นะครับสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นโอ้โห ถือได้ว่าราคาสุดคุ้มแล้วก็สุดว้าวมากๆเลยนะครับกับเจ้าตัว Deerma วี ซี ยี่สิบ Pro ตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปหานะครับฟังก์ชันนะครับการใช้งานลักษณะแบบนี้นะในยี่ห้อตลาดอื่นๆนะครับผมว่านะครับมีแน่นอนนะ ห้าพัน ขึ้น หกพัน ขึ้นแน่นอนนะครับแต่เจ้าตัว Deerma ตัวนี้เนี่ยทำมาในราคาเพียงแบบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะฮะแล้วก็เรื่องของวัสดุนะครับการใช้งานเนี่ยสบายๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว Deerma วี ซี ยี่สิบ Pro นั่นเองนะครับมาพร้อมกับการรับประกันหนึ่งปีเต็มด้วยอ่านี้ถือได้ว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับพ่อบ้านยุคใหม่นี้นะใครที่สนใจนะครับผมก็ทำการทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ที่ด้านล่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายไปดูดฝุ่นกันนะครับ